สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 30 มีนาคม ปี 2566 ราคาทองคำเคลื่อนไหวกรอบแคบโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,959 ดอลลาร์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวที่บริเวณ 102.643 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ 34.273 บาทต่อ 1 ดอลลาร์โดยมีปัจจัยกดดันจากการแข่งข้าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางตลาดเริ่มคลายกังวลเกี่ยวกับวิกฤตในภาคธนาคารทั้งในสหรัฐและยุโรปขณะที่ในไทยนะคะคณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเป็นไปตามคาดการณ์ ด้านกองทุน SPDR ซื้อทองเพิ่ม 1.74 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ 929.47 ตันแนะนำติดตามถ้อยแถลงของนางเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐในคืนนี้ซึ่งอาจส่งผลต่อการเคลื่อนตัวของราคาทองคำสำหรับข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐที่ต้องติดตามในวันนี้ การเปิดเผย GDP ไตรมาส 4 ซึ่งเป็นประมาณการครั้งสุดท้ายจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,950 ดอลลาร์และ 1,935 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,920 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,975 ดอลลาร์และ 1,990 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 2,010 ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ 31,500 บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 32,000 บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 30 มีนาคม ปี 2566 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13 นาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะราคาคงที่
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ